สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับสู่อาเล็กพาชิมกันแล้ว วันนี้วันอาทิตย์ อ่าเดี๋ยวพาพี่น้องไปล่องเรือที่ อ่าปล่อยก็ลาเลยก็ปักบกไปกันหลายๆคน อ่าเดี๋ยวไปเร็วก็ไปห้าเลยกัน วันนี้ป้าไปเที่ยวกันที่อาเล็กป้าไปท่านจอเนี่ยที่แล้ว ลงเรือ อ่ะเดี๋ยวแลก่อนลำไหนที่เราไป อ่า สวัสดีครับ สวัสดีกัปตันครับอืมเนี่ย ล้อมแล้วเรือพี่น้องครับเดี๋ยวรอ รอใครเลยนี่รอใครเลยมา
กินเหรอไปไหมพี่ลูก
ปูรินปูรินไปไม่ได้แล้วเพราะว่าติดกีฬา
อ๋อ
ไอ้เรือเริ่มเลื่อนเคลื่อนที่แล้ว ไปไหนจ๊ะเจ๊
หาหอยจ้า
หาหอยจ้า อ่า ไปหาหอยกันได้อยู่ชีพพี่น้องครับแล้ว safety ไว้ก่อน ตอนนี้เราก็เริ่มแล้วครับ อ่า ลองกันก่อนพาพี่น้องลองเรือวันนี้ อากาศเป็นเปรียงเลยพี่น้องเออ เอาละครับตอนนี้เราก็ออกปากร้องแล้วพี่น้องครับออกปากร้องแล้ว อ่าอะไรพาชิมพาพี่น้องไปล่องเรือกันมานี่ อ่า ออกไปเปิดรูปเปิดตากันบ้างอ่าเดี๋ยวไปปรุงข้างนอกกอแตนกอแตนหลังกอแตน เราก็มุ่งหน้าไปหลังนู้นพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาทัวร์กัน อ่าเล็กพามาห้าห้อย <laughs> อ่านุกวันนี้ไม่ได้มีโปรแกรมลงหน้าพี่น้องครับ อ่านึกๆก็มาเลยผักพวกตัวมาทันที อ่าพี่น้องครับตอนนี้เราก็มาถึง เกาะแตนแล้ว อ่าบริเวณเกาะฟ้านพี่น้องครับนะ อ่าสวยงามอย่างแรงพี่น้องเกาะแตนเอาเอาโคมพวกเอวนะอ่าแหล่แหล่เทคนิคก่อนวิธี พอได้ปั๊บก็ใส่โคมไหมอืมสุดพี่น้องครับ รอนัดแต่ว่า เหลือเกินเหลือเกิน พาพี่น้องมาแล้วตอนนี้ได้ก็เกี้ยวลงไปแล้วพี่น้องครับนะ เอ็นแหล่ตรงนี้ เอ็นแหล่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  ดำดำหอยเม่นครับหอยเม่นน้ำตื้นนะครับต้องรู้นะ อืม
ได้เนาะ
อืม อ่า หอยเม่นได้แล้วพี่น้องครับหอยเม่นได้แล้วหนังอากเลยพี่น้องเออจัดเม่นจริงๆน้ำดำมืด สุด
ค่อยเลยมาเอากี่วัน
อืม อ่ะ นี่ต้องจ่ายข้อเกี้ยวไปน้องเห็นไหมข้อเกี้ยวข้อเกี้ยวเล็กเกี้ยว ปั๊บใส่ตัง ปั๊บอืม อ่า